สิบนาที
เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผม พลตำรวจเอกวิรุฬห์ พื้นแสน สมาชิกสภาผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในนาม สมาชิกรัฐสภา การที่ผม ได้ ขออภิปรายในวันนี้ เพื่อสนับสนุนร่าง ของ สมาชิกสภาผู้แทนและวุฒิสภา ที่เสนอ การแก้ไขรัฐธรรมนูญไป สามร่าง ร่างที่หนึ่งคือเกี่ยวกับมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ ร่างที่สอง เกี่ยวกับ การแก้ไขมาตราหกสิบแปดแห่งรัฐธรรมนูญ และ ร่างที่สามเกี่ยวกับที่มาของ สมาชิกวุฒิสภา ในการที่อภิปรายของผมนั้น ผมได้สนับสนุนทั้งสามร่าง และในวันในขณะนี้ ผมก็จะอภิปรายสนับสนุนเกี่ยวกับ ที่มาของ สมาชิกวุฒิสภา ตามมาตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งแห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ผมขอเรียนกับท่านประธานสภาด้วยด้วยความเคารพว่า กับผม ได้ เป็นสมาชิกวุฒิสภา ปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึง ปีสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า นะครับ ผมขอเรียนให้ท่านประธานทราบเลยว่า สมาชิกวุฒิสภา ที่มาจากการเลือกตั้งนั้น ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภารุ่นแรก ตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ผมมีความภาคภูมิใจมาก เพราะว่า ในสมัยนั้นในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นั้น มีสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด สองร้อย คน มาจากการเลือกตั้ง และสมาชิกวุฒิสภาขณะนั้น เป็นมีศักดิ์มีศักดิ์ศรีเท่ากับสส คือเป็น ผู้แทนของปวงชนชาวไทย ที่สำคัญที่สุดคือมาการจากการเลือกตั้ง และต่อมา ผมอยู่ดำรงตำแหน่ง ในสมาชิกวุฒิสภานั้นน่ะหกปีครับ มีเลือกตั้งใหม่ เป็นสมาชิกวุฒิสภารุ่นที่สอง ที่หกปี แต่รุ่นที่สองนี้ ท่านอยู่ได้ประมาณห้าเดือนครับ ที่อยู่ได้ประมาณห้าเดือนเนี้ย เนื่องจากว่าการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาไม่ครบตามจำนวน พอในปีสี่เก้า สิบเก้า กันยาสี่เก้า ก็ได้เกิดการยึดอำนาจ และยุบสภาที่มาจากการเลือกตั้งในรุ่นที่สอง ช่วยปิดนะ และก็ต่อมา ได้มีรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ กำหนดให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย มาจากการเลือกตั้ง จังหวัดละหนึ่งคน รวมเจ็ดสิบหกคนในปัจจุบัน และมาจากการสรรหา นะครับ จำนวนเจ็ดสิบสี่ท่านหรือเจ็ดสิบสี่คนในปัจจุบันนี้ การสรรหานี่สรรหามาจากไหนครับ ในปีรัฐธรรมนูญนี้ครับฉบับนี้ ผู้ที่สรรหาเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้ว มาจาก องค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งมาจาก ผู้ที่สรรหา มาจากประธานรัฐมาจาก ใครครับ มาจากประธานศาลฎีกา มาจากประธานศาลรัฐธรรมนูญ มาจากคณะกรรมการปปช มาจากคณะกรรมการเลือกตั้ง ที่สรรหาเข้ามานะครับ และในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ กำหนดไว้ยังไงครับ การที่จะตั้งองค์กรอิสระอย่างกล่าวที่ผมกล่าวมาถึงนี้ ไม่ว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าประธานกกต ไม่ว่าประธานปปช ไม่ว่าคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ไม่ว่าประธานศาลปกครอง นะครับ รวมทั้ง คณะ ศาลรัฐธรรมนูญครับ ใครเป็นคนเห็นชอบครับ คือวุฒิสภา วุฒิสภานี่มาจากไหนครับ ก็มาจากประชาชนซะเจ็ดสิบหกคน และจาก สรรหาซะเจ็ดสิบสี่คนครับ ท่านจะเห็นว่า ในหนึ่งร้อยห้าสิบคนนี้ นะครับ เวลาจะเลือกสวสรรหา ใครเป็นคนเลือกก็องค์กรอิสระ ท่านเห็นไหมฮะ และเวลาจะเห็นชอบองค์กรอิสระใครครับ ก็ ใครล่ะครับ ก็สวสรรหาและสวเลือกตั้ง นั่นแหละครับ ต่างคนต่างตอบแทนนะครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ ไม่เหมือนปีสี่สิบที่ผมอยู่ นะครับ ผู้องค์กรอิสระทั้งหลายนั่นน่ะสองร้อยคนนั่นน่ะสวเห็นชอบ ทั้งสองร้อยร้อยคนจากการเลือกตั้งสวเห็นชอบครับ แต่ ท่านองค์กรอิสระทั้งหลายไม่มีสิทธิ์ตั้งจากไม่มีสิทธิ์ตั้งเห็นชอบจากการสรรหาสวครับ อย่างนั้น ผมถึงเห็นว่าสวเลือกตั้งนี้มาจากประชาชน เป็นอำให้อำนาจประชาชนในการที่จะทำงาน ให้เป็นอย่างอิสระและเอกภาพไม่ใช่ต่างตอบแทน และสิ่งสำคัญที่สุดครับสว มีอำนาจอะไรรู้ไหมครับ อำนาจถอดถอน นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีสวสส องค์กรอิสระทั้งหลายครับ รวมทั้งพิพากษา ตุลาการ นะครับ ในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ ที่จะสอไปทางทุจริต ที่สอไปทางการปฏิบัติยุติหน้าที่ไม่ยุติธรรม ที่สอว่าไม่เป็นกลาง ในการพิพากษาตัดสินคดีพิจารณาคดี เอ็นเอียงไหม นี่คือสาระสำคัญ อยู่ที่ตรงนี้ ที่ท่านจะต้องพิจารณา เห็นไหมครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เราหวังว่ารัฐธรรมนูญปีห้าสิบจะดีกว่าปีสี่สิบว่าองค์กรอิสระเป็นยังไงครับ ขบวนการในการตัดสินคดีเป็นยังไงเห็นแก่ตาประชาชนและสภาแห่งนี้ อย่างนั้น สิ่งที่ผมอยากจะพิจารณาก็ให้เห็นชัดเจนว่า อำนาจสส อำนาจสวนั้น มาจากปวงชนชาวไทย แล้วสรรหามาจากปวงชนชาวไทยไหม กฎหมายรัฐธรรมนูญใช่ ปีห้าสิบที่เขียนไว้ ว่าสส ไม่ว่าสรรหา ไม่ว่าสสเลือกตั้งไม่สวเลือกตั้งสรรหาเนี่ยเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย แล้วท่านเจ็ดสิบสี่คนเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไหม ดูให้ดี ดูให้ชัด อย่างนั้นการที่ท่านกลับไป ให้ประชาชนเลือกตั้งในในร่างฉบับนี้เนี่ยสองร้อยคนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ชอบที่ควรครับ เป็นสิ่งน่าเห็นใจที่เหมาะสม ผมยังมองไปถึง ตุลาการนะครับ โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครอง นะครับ สิ่งสำคัญดังนี้ เป็นการแก้ คืนสิทธิ์ให้กับประชาชน นะครับชัดเจนคืนสิทธิ์ให้ประชาชน และการแก้คราวนี้ ก็ ให้สิทธิ์สวสรรหาที่ท่านมีอยู่ ท่านอยู่ต่อไปจนจบ ตามวาระ เมื่อจบวาระแล้วท่านก็มีสิทธิ์มาลงเลือกตั้งอีก ไม่ได้ตัดสิทธิ์อะไร เป็นการคืนสิทธิ์ให้แก่ท่านและให้ท่านเข้ามาสู่กระบวนการมาจากประชาชน ไม่ใช่มาจากคนไม่กี่คน ที่มาสรรหา แล้วลงมติอะไรสารพัดเรื่อง ใช่ท่านเป็นคนดีมีเยอะ คนที่รู้จักกับผมเนี่ย ทั้งสรรหาและเลือกตั้ง รู้จักกันดี นะครับ เราขอให้ท่านพิจารณาโดยรอบคอบ และผมขอ สนับสนุน ในการแก้ไขกฎหมาย ให้สวมาจากการเลือกตั้ง ตามมาตราหนึ่งหนึ่งที่แก้ไขครั้งนี้จำนวนสองร้อยคน ครับผมขอสนับสนุน